ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันนี้ปิ่นอาสาเห็นชายคนหนึ่ง เดินแจกหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชน เมื่อเข้าไปสอบถามพบว่าเขาคือคุณอ้วนเชิญยิ้มพญายมจิตอาสา ตลกสู้ชีวิตวัย 58 ปี เป็นผู้มอบเสียงหัวเราะให้กับคนดู มีผลงานผ่านตามาพอสมควร ซึ่งตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมา เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 ไปเต็มๆทำให้งานหายรายได้ก็ไม่มี แต่ไม่อยากอยู่เฉยๆค่ะ จึงใช้เวลาว่างในช่วงที่ไม่มีงาน ออกมาเดินแจกสิ่งของจากทุนทรัพย์ส่วนตัว
พอดีก็ มาแจกผ้า
หน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัยแล้วก็ผมทำแอลกอฮอล์ 70% แจกคือเราใส่กระเป๋าไปเจอใครเราก็แจกแจกแจกไปทั่วครับ
อ๋อ
คุณอ้วนเชิญยิ้มเป็นจิตอาสามาเกือบ 20 ปีแล้ว ก่อนเกิดโรคโควิด-19 เขาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเยาวชน เพื่อชี้ให้เห็นโทษของบุหรี่แอลกอฮอล์และโรค HIV นอกจากนี้ยังแบ่งเวลาไปช่วยมูลนิธิป่อเต็กตึง ตัดผมฟรีให้กับเด็กนักเรียน แล้วก็ผู้ป่วยในโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
ทำหลากหลายเพราะว่ามันอย่างเดียวไม่ได้อะมันอยากทำอะไรเห็นอะไรมันก็อยากทำโควิดเราก็ทำน้ำท่วมเราก็ทำไปเล่นมาเล่นกลางน้ำท่วมเลยนะกลางไฟแดงเลย
ตัวเขาเองบอกว่าแม้ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไร บางวันก็อดมื้อกินมื้อ มีหลายเสียงรอบข้างต่างก็ต่อว่าว่าจะทำไปทำไม เอาเวลาและเงินทองที่มีมาดูแลตัวเองก่อนดีกว่า แต่เขากลับไม่คิดเช่นนั้น ขอเลือกมีความสุขที่ได้แบ่งปัน มีน้อยก็ให้น้อย มีมากก็ให้มาก แม้จะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพราะว่านี่แหละคือความสุขที่แท้จริงในชีวิตเขาค่ะ
แล้วความสุขของผมคือผมได้ทำ
อ่า
เจ้าได้ทำเราขอให้บอกที่ไหนมีเราไปแต่เขาไม่ให้เราไปแค่นั้นแหละ
คือเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะก่อนที่จะมาทำหน้าที่จิตอาสาเจอทั้งอุปสรรคร้องไห้มาก็เยอะเหมือนกัน
ร้องที่บางทีเจ็บ
ก็เนี่ยแหละค่ะก็คือจะต้องชื่นชมนะคะในเรื่องของความพยายามที่จะมาทำหน้าที่เป็นจิตอาสาขอแค่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว
มีความสุขพี่
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทุกการให้ทำให้จิตใจของเรานั้นสูงขึ้นนะคะวันนี้ค่ะปิ่นอาสาขอลาคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ